ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนสร้างภูมิให้ร่างกาย วัคซีนสู้โควิด
เฮียโก้ เลขานุการกลุ่ม แปดสิบ คนปากน้ำ จัดพิธีทำบุญเลี้ยงพระเนื่องในโอกาสครบรอบวันคล้ายวันเกิดของตนเอง เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคล ที่บริษัท อู เจ เค คาร์ เซอร์วิส สองศูนย์หนึ่งหก จำกัด แอท เจ เค ปากซอยกิโลเมตร สามสิบ เทศบาลบางปู ห้าสิบสอง ถนนสุขุมวิท ตำบลท้ายบ้าน อำเภอเมือง สมุทรปราการ นายธนิตพงษ์ เฮียโก้ ชัยพัชรีกร เลขานุการกลุ่ม แปดสิบ คนปากน้ำ บอสใหญ่แห่งบริษัท อู เจ เค คาร์ เซอร์วิส สองศูนย์หนึ่งหก จำกัด จัดพิธีทำบุญเลี้ยงพระฉลองสำนักงานใหม่ และในโอกาสครบรอบวันคล้ายวันเกิดของตนเอง เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคล โดยได้นิมนต์พระภิกษุสงฆ์จากวัดอโศการามจำนวน ห้า รูป มาประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ พร้อมด้วยสมาชิกกลุ่ม แปดสิบ คนปากน้ำ ตลอดจนครอบครัวชัยพัชรีกร และพนักงานบริษัทอู่ เจ เค คาร์ เซอร์วิส จำกัด เดินทางมาร่วมพิธีทำบุญและร่วมอวยพร เนื่องในโอกาสครบรอบวันคล้ายวันเกิดกันอย่างคึกคักสำหรับบริษัทอู่ เจ เค คาร์ เซอร์วิส สองศูนย์หนึ่งหก จำกัด แอท เจ เค ตั้งอยู่บนเนื้อที่กว่า สอง ไร่เศษ นอกจากจะบริหารรับเคาะตัดผุพ่นสี ตัวถังรถยนต์ทุกชนิดและรับทำประกันภัยรถยนต์ทุกประเภทแล้ว ยังรับปรึกษารีไฟแนนซ์รถยนต์ เงินติดล้อรถยังผ่อนไม่หมด ก็ขอสินเชื่อได้ สินเชื่อรถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ รถบรรทุก ดอกเบี้ย ศูนย์จุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน รับต่อประกันภัยรถยนต์ประเภท หนึ่ง สอง สาม ทุกประเภท และรับทำพรบต่อภาษีโอนย้ายเปลี่ยนชื่อ สำหรับ อู เจ เค คาร์ เซอร์วิส สองศูนย์หนึ่งหก จำกัด แอท เจ เค รถเก๋ง รถกระบะ ผ่อนสด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก งวด ไม่ง้อบัตรเครดิต ส่วนรถติดตู้ทึบ สองจุดเจ็ด ผ่อน สาม งวด งวดละ สองพันสามร้อยหกสิบหกจุดเจ็ด ซ่อมรถเรา หนึ่งแสน มีทุนรถหายไฟไหม้ หนึ่งแสน คุ้มครองอุบัติเหตุ หนึ่งแสน คุ้มครองค่ารักษาพยาบาล หนึ่งแสน ส่วนรถบรรทุกแบ่งจ่ายได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สูงสุด หก งวด รับความคุ้มครองทันทีไม่ต้องรอนาน ระบบเสนอขายประกันออนไลน์ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หก เจ็ด ห้า เก้า สอง ศูนย์ และ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม สาม เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เฮียโก้ รับปรึกษาทั่วราชอาณาจักรชนหนักชนเบาเราซ่อมได้ โดยมีทีมงานช่างประสบการณ์กว่า ยี่สิบ ปี ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด
Audio Jungle.